ถ้าหนูแบบว่าจำเป็น ชนปะ
ชนตูดเรา เราไม่ชน
บายพ่อ พ่อ พ่อดีนะไบร์ทหนูไม่ลงนะ ไบร์ท ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไบร์ทดูเจ้าหญิงลูก เอาไม่ได้เดี๋ยวเค้กเดี๋ยวไปเป่ากับเซนเซนนะลูกนะ เดี๋ยวไปเป่ากับเซนเซนนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวไปเป่ากับเซนเซนนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูก
ขอมือถือหน่อย
จ้า ถ้าหนูแบบว่าจำเป็น ชนปะ
ชนตูดเรา เราไม่ชน
บายพ่อ พ่อ พ่อดีนะไบร์ทหนูไม่ลงนะ ไบร์ท ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไบร์ทดูเจ้าหญิงลูก เอาไม่ได้เดี๋ยวเค้กเดี๋ยวไปเป่ากับเซนเซนนะลูกนะ เดี๋ยวไปเป่ากับเซนเซนนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวไปเป่ากับเซนเซนนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูก
ขอมือถือหน่อย
จ้า